มากินเขาน้ำกันเด้อไอ ปลาแดดตัวเขาเบื่อลงเตีมพองเห็ดขอนแล้วคนในทัวแ์กงจะกลัวเทียงหน้าโคกปปากุ้งตำบักุ้งใส่ผู้ดองและปลาแดดตวงเมื่อนี้เพิ่นพวงติ้งปลาดุกกบลงพุง